พี่น้องคะรถแห่อย่างอลังการเลยค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาไปร่วม ม่วนนำกันพี่น้อง
ค่ะพี่น้องค่ะเสียดายพี่น้องเปิด เสียงบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องก็เลยปิดเสียงพากเอาพี่น้องค่ะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง เป็นกฐินที่วัดป่าบ้านจอมศรีเนาะค่ะมหากฐินพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านใดที่ โอ้ยบ่ได้มาร่วมบุญมื้อนี้ก็พลาดเด้อพี่น้อง บุญใหญ่มหากฐินบุญใหญ่เนาะค่ะเนาะท่านใด เอ่อร่วม อนุโมทนาบุญกะ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนเด้อสำหรับท่านใด ร่วมอนุโมทนาบุญในกฐินครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งสำหรับแนวทางตัวเลขงวดที่ผ่านมา แนวทางตัวเลขของพระอาจารย์เพิ่นก็แตก หนึ่งสี่ตรงๆเนาะค่ะตัวที่เพิ่นเน้น หลายท่านหลายคน เอฟ ซี หลายๆท่านก็ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่กันพี่น้อง มีโอกาสก็เลยมาเดินทางมาทำกฐินกันหลายต่อหลายท่าน เอฟ ซี อ่าทางช่องแหม่มพาโชค พระประธานกับองค์บักใหญ่พี่น้องผู้เศรษฐีใจบุญเนาะเพิ่นซื้อมาถวายทางวัดพี่น้อง สำหรับโปรยทานทางวัดนี่ หลายขนาดพี่น้องเด็กน้อยก็หลายคนก็หลายเนาะผู้มาร่วมทำบุญมื้อนี้ โปรยทานนี่ก็หลายพี่น้องเศรษฐีผู้เพิ่นใจบุญพี่น้อง จากแบ่งร้อยจากแบ่งยี่สิบเหรียญ เพียบเลยพี่น้องมื้อนี้ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญไปกับ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะ มาโปรยทาน ให้เด็กๆหรือว่า ให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้พี่น้องค่ะ เศรษฐีใจบุญพี่น้อง ค่ะ นี่ก็เป็น ขั้นที่สองพี่น้อง ต้นเงินแล้วก็ พระ องค์รองเนาะค่ะเนาะค่ะ คนหลายพี่น้องหลายคักค่ะ รถแห่เนาะเด็กน้อยก็หลายม่วนกันพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งพี่น้องค่ะ ค่ะ มหากฐิน ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์ก็แตกสมใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดกฐินเพิ่นอยากให้แนวทางตัวเลขแตกอยากให้เข้า ก็เข้าอีหลีพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นให้เจ็ดหนึ่งสี่เนาะเลขริมโขงริมแม่น้ำโขงแตกหนึ่งสี่ตรงๆก็ดีใจกับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่มีโชค มีลาภกับทางวัดพระอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะ ท่านใดบ่ได้เดินทางมากะเบิ่งคลิปนี้ไปกะอธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันพี่น้องค่ะ ค่ะ ม่วนคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ลูกๆหลานๆโอ้ยเพิ่นม่วนกันพี่น้องรถแห่ ปีที่แล้วของทางวัดพระอาจารย์เนาะ เพิ่นใส่กล่องยาวปีนี้ใส่รถแห่พี่น้อง คนหลั่งไหลมาทั่วสารทิศเลยพี่น้องมาร่วมทำบุญกฐิน มหากฐินครั้งยิ่งใหญ่ของทางวัดป่าช้าบ้านจอมศรีเนาะค่ะ เอาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะ ก็ดีใจกับเจ้าภาพใหญ่เพิ่นพี่น้อง รู้สึกว่าเจ้าภาพใหญ่เพิ่นปีที่แล้วเพิ่นก็มาเด้พี่น้อง ค่ะ นี่ละภาคอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะกฐิน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ค่ะ เพิ่นน่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ มีความสุขพี่น้อง หลังจากทำการทำงานหรือว่าทำไร่ทำนาเนาะเสร็จสรรพ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็ มารีแลกซ์จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นวันหยุดนำเด็กน้อยหลายๆพี่น้อง ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่หลายพี่น้อง ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขงวดนี้ก็จั่งใดก็รอเนาะค่ะ รอคลิปต่อไปเลยว่า มื้อต่อไปทาง หลังจากอ่าเสร็จกฐิน ทางช่องก็จะมาถ่ายขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยงวด วันที่หนึ่งธันวา กับพระอาจารย์อยู่ว่าเพิ่นจะได้ตัวใด มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ใหม่เพิ่งเข้ามาเบิ่งกะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาทางช่องลงกะสิบ่ได้พลาดคลิปเนาะค่ะเนาะ พุ่นนะพี่น้องเด็กน้อยหลายคักค่ะ พระเจ้าก็ มีความสุขกันพี่น้องเอ้ย ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ประเพณีของคนอีสานของ ของคนไทยพี่น้อง รถแห่กะม่วนพี่น้องร้องเพลงม่วนคักค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่พลาดในปีนี้ปีหน้ามาพี่น้องมาม่วนมาซื่นนำกันค่ะ บุญกฐินมหากฐินครั้งยิ่งใหญ่ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งพุ่นนะ <laughs> เด็กน้อยญาติเงินนั่น เพิ่นปุ๋ยท่านกันพี่น้อง ม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะค่ะ มากหน้าหลายตา เอฟ ซี มาจากทางไกลก็หลายเด้อค่ะ มาทักทางช่องแหม่มพาโชค มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็มีพี่น้อง ซึ่งมีโอกาสได้คุยกัน มาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าคุยกันเพิ่นมารักษานำพระอาจารย์ เพิ่นมารักษาขา เพิ่นหายพี่น้อง เพิ่นเลยกลับกลับมาร่วมกฐินนำพระอาจารย์ ของทางฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาล่ะพี่น้องค่ะ ก็ดีใจกับเพิ่นเนาะ เพิ่นรักษาหาย เพิ่นได้พาพาพี่ชายเพิ่นมารักษาพี่น้อง เพิ่นว่าเซาเพิ่นเลยมาร่วมกฐินกับทางวัดค่ะ เสียดายเสียดายพี่น้อง บ่มีเพลงบ่มีเสียงเพลงเนาะพี่น้องค่ะ มหากฐิน คนหลายคักค่ะ ปีที่แล้วว่า เอ่อ คนหลายที่มาร่วมบุญกฐินของทางวัดนี่หลาย ปีนี้หลายกว่าปีที่แล้วอีกพี่น้องค่ะ ปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วอีกเนาะค่ะแห่ตั้งแต่ตีนบ้านเข้าวัดพี่น้องประมาณรวมประมาณเกือบสามกิโลได้แต่แดดก็ร้อน แต่ก็บ่ย่อท้อกันพี่น้อง ทั้งเต้นทั้งรำไปนำบึดเดียวก็ฮอดวัดพี่น้องค่ะม่วนซื่นโฮแซวกัน ทางช่องแหม่มพาโชคกะขออนุโมทนาบุญกับทางวัดไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับบุญกฐินในครั้งนี้พี่น้องค่ะเอาม่วนเจ้าเจ้าพี่น้อง <laughs> ม่วนม่วนกันพี่น้องค่ะแดดก็ร้อนแต่ก็บ่ย่อท้อพี่น้อง ประเพณีภาคอีสานบ้านเฮาม่วนเนาะพี่น้องค่ะเอาเจ้ายาวคุณพ่อเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ ทางช่องแหม่มพาโชคบ่รู้จักคุณพ่อดอก คุณพ่อบอกว่ารู้จักอยู่แหม่มพาโชคเพิ่นว่า แต่ว่าแหม่มพาโชคบ่รู้จักพ่อดอกเพิ่นว่ารู้จักจากทางช่องนั่นล่ะค่ะว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่าก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อค่ะ พ่อแม่พี่น้องมากะ มาจากทางไกลหลายพี่น้องมาร่วมกฐินในครั้งนี้เนาะค่ะ รู้สึกว่ามาจากทางไกลเยอะเลยค่ะ เอาม่วนม่วนกันพี่น้อง จังไดคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกลับไปกับทุกๆท่านค่ะ